ได้ของขวัญใช่ไหม
ได้ได้อยากได้
วันนี้ซานต้ามีอะไรมาให้ด้วย
อะไรอ่ะ
อยากรู้ไหม
โอ้อยากรู้สิ
อ่าฮ่า
อะไร
นี่ไง
เฮ้ย
กูให้มึงคิดและเดินตามทุกคนในแก๊งกูโหดสัตว์ในจองกูบนธนาคาร คำสาปยังกูยังทนทานนะไม่ว่าจะหน้าไหนๆกูส่งไปอยู่กับยมบาลคลาสสิกเขาเรียกกูว่าซองโดหมัดกูเร็วจริงยิ่งกว่าพายุทอร์นาโดคือมึงจะเป็นแบบกูแต่มึงก็ทำได้แค่มโนไม่ต้องมาบอกเพราะกูไม่โตทำพวกกูดังอยู่ที่คอนโดกูจุดบุหรี่และสูบขึ้น
เฮ้ยตัวแม่งโคตรว้าไปเหี้ย
smoke ไว้อยู่หน้าคอมอ่ะโอเคโอกาสไม่หนาวไอ้เชี่ยตอนนี้แม่งน่านอนอ่ะก็ชีวิตของเรามันไม่มีอะไรจะแน่นอนอ่ะขอโทษที่ไม่ได้ตอบว่าตอนนั้นพี่ไม่ได้ออกที่กูไม่พูดถึงเรื่องหีเพราะกูไม่เคยจะเย็ดใครมาแต่ fucking hater กูไม่รู้จักด้วยซ้ำไปไม่ต้องมาตีซีกูไม่อยากทำน้องมึงแตกในอ่ะ Got a bad bitch สักแค่แปลกไปแต่ก็ทำแม่มึงแตกในคิดเทคิมิดาให้มึงคิดอีกคิดอีกคงมึงว่าคนพ่อไม่ได้สอนหรือว่าสมองไม่พัฒนากูบอกมึงแล้วกี่รอบกี่รอบกูย้ำตลอดว่าเสียเวลาคุยกับมึงมันเสียเวลากูลูกศิษย์เทวดาไม่ต้องสามไอสัตว์พวกกูมันเด็กนอกสภาตัวไหนยังมีปัญหาถ้ามึงเข้าใจกันนัดกันมาแล้วกูไม่คุยกับพวกกระจอกเพราะพวกกระจอกมันเสียเวลาคุยกับพวกที่มันเลียวจริงแบบเลียวจริงแบบเลียวเติร์กโหดว่าไหนสัตว์ก็ทำพวกแม่งเป็นเลียวเฮิร์ตงงชิบหายสัตว์ไม่อ้างตัวเองเป็นเลียวเติร์กเติร์กแค่ไหนสัตว์วันๆมึงใส่แค่เสื้อเชิ้ตจับเมียแม่งเอามานั่ง gangbang กูซอยเขายับไอสัตว์กูซอยเมียแม่งแบบโคตรแรงเสียเวลาชิบหายกูต้องมารอไฟแดงแต่เมียมึงบอกโคตรชอบพี่คะหนูชอบแรงแรงอ่ะใช่ตอนนี้กูโคตรจะเมาอ่ะตัวไหนอยากมีปัญหาตัวไหนใครอยากจะเอาอ่ะ ตอนนี้กูโคตรจะเมาอ่ะเรื่องอื่นนะเอาไว้ก่อนกูสนแค่เรื่องกูไม่ใช่แบบมึงไอ้ของก๊อปจีนแดงอ่ะมันไม่เหมือนพวกกูกูใส่แต่ของราคาแพงอ่ะของดีอยู่ในกระเป๋ามันทำให้กูได้ตาแดงอ่ะขอโทษที่เติมมาเยอะก็พวกพี่มันโคตรแกงก็มาไหวเธอเศร้าเลยเดินเข้ากันไปปลอบอ่ะเห็นว่าเธอไม่ชอบเลยดึงเธอเข้าไปกอดอ่ะรู้จูเธออีก็แอบชอบมาตลอดเผยในสายเดี๋ยวกูจะเข้าไปต่อตอนนี้กูอยู่ที่ MK กูอยู่กับ My G อ่ะพวกกูแรปทอล์กแรปกอด wanna be อ่ะได้ข่าวอยากเป็นแบบกูแต่มึงก็ทำไม่ได้ทันทีสงสารที่ผายสัตว์แต่ฟอร์มแบบกูแต่ได้แค่ wanna be กูก็ที่นี่มัน NYK อ่ะเดือดแบบ MMA อ่ะต่อยกัน3ยกเต็มหามเพื่อนมึงลงในเปต่อยกี่ทีพวกมึงก็เซอ่ะสาวๆอยากจะเพอ่ะเอาแล้วไงไอสัตว์ถ้าอยากชนะก็อย่าลังเลดิสาวๆเพื่อนมึงหายมึงก็ไปถามเพื่อนมึงดูเหอะตอนนี้กูไม่ว่าเพราะกูทำเพลงอยู่ที่ตัวอ่ะถ้ามึงไม่เชื่อก็อยากให้มึงนั้นเข้ามาดูแต่ถ้าเมียมึงหายเมียมึงอาจจะอยู่ตัวอยู่กับกูอ่ะไอ้เหี้ย สัตว์ เหี้ย เมาเมานอนดีกว่าไอ้เหี้ย
โอ้โหโหโห
เฮ้ยตาต้า
วันนี้ซานต้าจะมาแจกของขวัญ
ตา ต้ามา
อยากได้ของขวัญใช่ไหม
ได้ได้อยากได้
วันนี้ซานต้ามีอะไรมาให้ด้วย
อะไรอ่ะ
อยากรู้ไหม
โอ้อยากรู้สิ
อ่าฮ่า
อะไร
นี่ไง
กูให้มึงคิดและเดินตามทุกคนในแก๊งกูโหดสัตว์ในจองกูบนธนาคาร คำสาปยังกูยังทนทานนะไม่ว่าจะหน้า